คุณผู้ชมครับและนี่คือรายการจุดประกาย Variety นะครับรายการที่นำเสนอความเคลื่อนไหวในแวดวงของคนบันเทิง ศิลปวัฒนธรรม และก็ไลฟ์สไตล์อื่น ๆ ที่น่าสนใจครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ครับมีกระแสของคนที่ทำงานดนตรีมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งจริง ๆ แล้วเขามีผลงานออกมาชุดหนึ่ง เป็นงานที่เรียกว่าเป็นการนำเสนอจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาอย่างน่าสนใจทีเดียว วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับศิลปินท่านนี้ พร้อมกับผู้ก่อการครับที่ทำให้เกิดผลงานดีๆขึ้นมาในสังคมไทยครับสวัสดีครับพี่ปั่น
สวัสดีครับคุณรักสวัสดีครับ
ครับคุณป๊อกนะครับแล้วคุณโจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ทั้งสามท่านนี่โคจรมาเจอกันได้อย่างไรครับ
เรื่องยาว
เรื่องยาวเอาแบบสั้น
เอาสั้นๆพอฮะ
เอาสั้นๆ
เอาสั้นๆนะสั้น
ๆผมทำอัลบั้มความรักประกายกีตาร์โปร่งนะฮะในสังกัด
ฮะ
Classy Records เนี่ยฮะ
ครับ
ก็เชิญพี่ปั่นมาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญร้องอัลบั้มชุดนี้ของ
ครับ
ชีพชนกศรียามาศนะครับปลายปี 53ก็
ครับ ครับ
พอเข้ามาแล้วมาร้องเพลงเฝ้ารอแล้วก็ได้พูดคุยกันพี่ปั่นก็บอกว่าเขาก็
ครับ
ชอบร้องแจ๊สนะครับเป็นไปได้ไหมถ้าพวกเราจะทำแจ๊สกัน
อืม ครับ
เพราะว่าโจนี่ก็ทำแจ๊สมาอยู่แล้ว3ชุด
ครับ
ตั้งแต่ Event of Love 1 2 แล้วก็ Jazz After Hours
ครับ
ก็
โดยพื้นฐานคือโจ้กับป๊อกนี่ก็คือรู้จักกันแล้วก็ทำงานร่วมกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ๆเพื่อนกัน
นะครับ
ครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยเลยครับแล้วก็จับกลุ่มป้วนเปี้ยนกันอยู่เกี่ยวกับดนตรีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ มีช่วงที่ผมไปเป็นลูกจ้างทำงานประจำนะครับช่วงหนึ่งหลังจากที่เราแยกย้ายกันนะ
ครับ อือฮึ
หลังจากนั้นพอคุณป๊อกกับคุณปิ๊กเพื่อนอีกคนเขาก็มีผลงานอยู่ในแวดวงการ
ครับ ครับ
ผมก็เห็นผมก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะทำไม เราจะหยุดทิ้งตรงนี้ทำไมล่ะกลับมาทำดีกว่าและเผอิญช่วงนั้น
อืม ครับ
ชอบดนตรีแจ๊ส
ครับ
ครับก็เลยกลับมาปรึกษาเพื่อนคุณป๊อกคุณปิ๊กว่าเอ๊ะยังไงดีก็เลยเป็นที่มาของอัลบั้มแจ๊สชุดแรกครับ
จริงๆเองป๊อกเองก็ก่อนหน้านั้นก็คือแต่งเพลงทั่วๆไป
ก็อาชีพหลักเลยครับแต่งเพลง
อาชีพแต่งเพลงนะครับ
อย่างเดียว
ผลงานก็คือทำให้กับหนังเรื่องหนึ่งด้วย
อันนั้นนานแล้วนะครับ
ครับ นานแล้วนะครับเป็นความภูมิใจครับอันนั้น
ภูมิใจครับ
ตกลงเรื่องอะไรฮะคุณบอกได้ไหมครับ
<laughs> อันดากับฟ้าใสครับ
นี
โอ้โห
่
อันนั้นแต่งเพลงให้หม่อมน้อยนะฮะ
หลายๆคนจำกันได้นะครับฮะ ฮะครับ
ก็ล้มลุกคลุกคลานการแต่งเพลงอย่างเดียวมาตลอดแล้วก็เวลาโจจะ produce อัลบั้มเกี่ยวกับแจ๊สเราก็จะเป็นคนเขียนเนื้อให้เป็นหลักกับเขานะครับจนวันหนึ่งเนี่ยพี่ปั่นก็เข้ามาแล้วพี่ปั่นบอกอยากทำแจ๊สเพราะว่า
ครับ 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 อืม
ความคิดเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
เราก็บังเอิญว่าใช่เลยทางของโจพอดี
ครับ ครับ
ก็เลยเริ่มที่จะทำอัลบั้ม ของพี่ป่านชุดนี้คือแจ๊สเดี่ยวเป็นผลงานลำดับที่5ของ
ครับ
Classy เริ่มกันเมื่อเกือบ2 ปีที่แล้ว
ครับ
Louis Armstrong, Chet Baker, Art Farmer, Miles Davis ก็แจ๊ส Lester Young, John Coltrane, Charlie Parker, Stan Getz ก็แจ๊ส
ในแง่ของการเขียนเพลงเนี่ยครับพี่ปั่นมีเพลงฮิตมากมายทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้นะครับและแน่นอนว่าพี่ปั่นเนี่ยหลายคนรู้ว่าคุณไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วท่านนี้เนี่ยนะครับ <laughs> จะมีนักแต่งเพลงคู่ใจมาก ภาระคุณหนักไหม
หนักครับ คือพี่ตุ่นพลเทพสุวรรณบุญเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์เป็นเพื่อนพี่ปั่น
ฮะ ฮะ
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีของคนทำเพลงที่เก่งอยู่แล้วแล้วทำเพลงพี่ปั่นเนี่ยฮิตมาแบบกิน
ครับ
40-50 ปีมาเนี้ยที่
ไม่ต้อง
น้อยหน่อยก็ได้น้อยหน่อย
20 ปีมาเนี้ยมีเพลงพี่ปั่นฮิตหมดเลยนะฮะ
ครับ ฮะ
มันยากมากเพราะว่าพอเราจะทำหน้าตาใหม่เป็นแจ๊สซึ่งมันต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะ
อืม ครับ
มันไม่ใช่ยากแค่เนื้อดนตรีเพราะว่าผมต้องเขียนจากเมโลดี้ที่โจ้คิดมา
ครับ
แล้วเมโลดี้ที่โจ้คิดมาเนี่ยซับซ้อนแจ๊สมันเดาไม่ได้แล้วนี่เป็นแจ๊สที่เหนือแจ๊สอีกคือไม่ได้ป๊อปแจ๊สเป็นเพลงที่จะลงตกตกตกให้เดา
ครับครับ
แล้วบวกกับภาษาไทยเป็นภาษาวรรณยุกต์มันก็ยากแต่ว่าพี่ปั่นก็
อืม มีเสียงสูงต่ำอืม
จะบอกมาว่าอย่างขอแจ๊สทุกคนเฮ้ยมันควรจะมีเพลงแบบนี้บ้าง
อืมอืม
ส่วนใหญ่จะพูดคุยเรื่องคอนเซปต์
อะไรอย่างเงี้ยคอนเซปต์จาก
อืมครับ
ฮะ ร้องกับผู้หญิงร้องกับผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบผมอยากได้ความเพลงที่มีความรู้สึกอย่างนี้นะคือคอนเซปต์ของแต่ละเพลงแล้วกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องเนื้อนะในเรื่องเนื้อแต่การถ่ายทอดดนตรีอะไรต่างๆนี่ก็โจ้เขาก็ไปดัดแปลงต่างๆขึ้นมาอีก
ก็คือมีการสุมหัวทำงานร่วมกันแหละว่าอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะได้อย่างนี้นะครับ
แนว ครับผม ครับแล้วป๊อกก็ไปเขียน
คือจริงๆที่ช้าช่วงหนึ่งเลยก็คือช่วงที่ปรับอะไรอะ
ไฟจูนเออ
จูนกัน fine tune ว่าเอ๊ะพี่ปั่นชอบอะไรยังไงก็ต้องมาค้นหาจากตัวพี่ปั่นบางทีเราไม่อยากไปคิดเองอะเดี๋ยวไม่ถูกใจ
ครับ ครับ
บางเพลงทำ 3 ครั้ง
นะ ครับ
ครับ
ใช่บางเพลงผมแก้อะไร 3 ครั้ง
มาก มากกว่านั้นมากกว่านั้น
มากก
บางที
ว่า3 ครั้ง
ปรับไปปรับมา
ครับ
จากบัลลาดไปเป็นลาตินไปเป็นสวิงไปเป็น groove กลับไปกลับมา
อืม
ในเพลงเดียวกัน
ในเพลงเดียวกัน
คือเพลงเดียวกันเนี่ยนะฮะทำได้หลายแบบมากก็คือได้ทดลองความสามารถของนักดนตรีและก็ทางทีมงาน
ใช่ ใช่ ปรับไป
คือ
ดนตรีด้วย
arrange นะครับ
มันเช่นที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีเพลงที่เราเอามา cover เพลงของเราเองในอย่างรักนิรันดร์เนี่ยเราทำ
ครับ
3-4 ครั้งมั้ง
ครับ
ครับ
เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าทำไปเปลี่ยนแปลงนิดนึงคนก็แบบก็ไม่มีอะไร
อืม
ก็เหมือนธรรมดา
ฮะ
อ่ะแบบแก้อีกแก้นู่นละ 3-4 ครั้งอะฮะ
ครับมีเพลงที่ ร้องกับนักร้องหญิงและมีเพลงที่ร้องกับนักร้องชายด้วยอันนี้คือ
ครับ
request จากพี่ปั่นเลยใช่ไหมครับอยากจะร้องเพลงคู่
ครับผมเป็นคนบอก ครับ
นะครับ
ครับ
คือหมายถึงว่าเราจะตั้งเป็นคอนเซปต์ก่อนว่าเอ้ยเขา มีคนเคยทำอย่างนี้แล้วเราไม่ทำอย่างเขาได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนก็เขาส่วนใหญ่ก็จะเอานักร้องผู้หญิง ผู้ชายมาร้องอะนะแต่นี้บอกเอาผู้ชายผู้ชายร้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เพลงผู้ชายผู้ชายแต่ว่าพอเขาก็ขอนักร้องผู้หญิงสักคนแล้วกัน
อืม ครับ
<laughs> ก็เลยยังมีติ่งออกมา
มีอาการเหงาอยู่ลึกๆหรืออย่างไรฮะ
คืออย่างนี้ครับ
ด้วยความลักษณะด้วยความเหมาะเจาะของเพลงมากกว่าที่เขาคิดออกมา
ครับใช่
คือพี่ปั่น request ว่าอยากจะมี duet กับนักร้องผู้ชายซึ่งไม่มีเลย
ครับ
การที่เราหานักร้องผู้ชายคนนี้ผ่านการคัดมาเยอะนะครับ มีกว่าจะมาลงตัวที่พี่แต้มเนี่ย
เอ้ยแต่ผมเข้าใจว่าน่าเป็นพี่แต้มชลัดตั้งแต่ต้นนะตอนที่ทราบข่าวว่าจะ
มี นะฮะ
เหรอฮะ
มีฮะคือคิดอยู่ในใจว่าน่าจะเป็นกระดูกเบอร์ใกล้ๆกันหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าพี่แต้มเนี่ย เข้าวงการมาพร้อมๆพี่ปั่นเลยแต่ว่าทั้งคู่ไม่เคยร้องเพลง
ฮะ ร่วมกันเลยอืม
ร่วมกันในเพลงเดียวนะฮะ อันนี้เลยถูกเขียนมาให้เป็นเพลงของเขาทั้งคู่เลย มีชื่อเรียกกันมึงกูอะไรมีคำแบบนี้เป็นเพื่อนกันจริงๆ
คือที่แปลกไปกว่านั้นส่วนใหญ่คนจะรู้จักพี่ปั่นกับพี่แต้มในนามของคนร้องเพลงรักโรแมนติกใช่ไหมเฉพาะเพลงรัก
อือฮึ
มัน
แต่เพลงนี้เป็นการพลิกบริบท
เป็นเกี่ยวกับคอนเซปต์เพลงด้วยครับเพราะคอนเซปต์เพลงเนี่ยมัน เราพูดกับเด็กไม่ได้
ครับ
เหมือนเป็นเพื่อนปรึกษาเรื่องความรักกันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม ครับ ครับ
เพื่อนก็บอกเฮ้ยเรื่องขี้ๆเรื่องเงี้ยไม่
เป็นความรักแบบสวอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> เป็นอย่างนั้นสวยังเสียใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเสียใจทำไมอะไรอย่างนั้นนะ
เออจิโกะอกหัก
คือว่าถ้าเราจะเอานักร้องเด็กๆมาเราก็เขียนเนื้ออย่างนี้ไม่ได้
ก็ต้องแก้เนื้ออีก
ก็ต้องแก้เนื้อเอาไปเป็นผู้หญิงก็ไม่ได้
อืมอืมใช่
แล้วส่วน
แต่ผมชอบนะผมชอบเพลงนี้
นักร้องคู่ผู้หญิงเนี่ยคือทุกชุดทุกอัลบั้มไม่ว่าพี่ปั่นจะอยู่ค่ายไหนเนี่ย
ครับ
จะมีเพลงคู่ของพี่ปั่นและทำงานทุกครั้ง อันนี้เป็นเรื่องที่เราเครียดกันเพราะว่าพี่ปั่นร้องเพลงคู่กับใครเนี่ย
ฮะ
ทำงานหมดเลยกลายเป็นเพลงฮิต
อืม
แล้วถ้าเราจะเอาผู้หญิงสักคนมาร้องคู่ในอัลบั้มแจ๊สเดี่ยวเนี่ย
ครับ
เราจะทำให้มันสำเร็จได้ไหมอันนี้ยากมากอันนี้ก็ยากอีกอันหนึ่งแต่ถึงวันนี้เราวางใจมากครับ
เป็นโจทย์ที่ยาก แต่วันนั้นที่คุณป๊อกเขียนเนื้อออกมาพอผมมาเห็นนะโอ้โหคือ happy เลยใช่เลย
ครับ นะ
น่ารักมาก
ลงตัว
ลงตัวมาก
แล้วนักร้องหญิงก็อยู่อเมริกาก็ส่งไปให้เขาร้องที่นั่นเพราะว่าไม่มีใครเหมาะสมแล้ว
ครับ
นี่ไอการทำงานที่บอกว่ามันจะได้คลอดออกมา2
ครับ
ปีก็เพราะว่าเนี่ยบางทีเราต้องส่งตัว
ครับ
master ไปให้เขาอัดที่นู่นด้วย
ครับ
ครับ
ครับผม
ก่อนที่จะคุยกันไปถึงตัวของอัลบั้มนี้นะครับอยากจะให้ทั้ง3ท่านพูดถึงว่าจริงๆแจ๊สในเมืองไทยก็ดูเหมือนว่าจะรับความนิยมบ้างไม่นิยมบ้างเหมือนกับเป็นแฟชั่นประเดี๋ยวประดาว
ครับ
แต่ทั้ง3ท่านที่มาทำตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าก็คงมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างหนึ่งว่าอยากจะทำงานลักษณะนี้ให้ปรากฏอยู่ในสังคมเนี่ย
ครับ
มันมองว่าจริงๆแล้วในบ้านเรามันมีโอกาสที่จะทำงานแบบนี้ออกมา ได้มากน้อยแค่ไหนครับและการตอบรับจะเป็นยังไงครับคาดหวังไหมครับ เอาที่คุณโจ้ก่อนกันนะ
ใช่สวัสดีครับ คือผมจะเน้นที่ คือสื่อสารกับคนวงกว้างนะที่เคยทำมาอย่าง Event of Love 1 2 Jazz After Hours คือจะเอาอัตราส่วนของป๊อปเข้าไปผสมก็คือนักร้องบางท่านก็ไม่ได้นักร้องเพลงแจ๊สนะครับก็อาจจะพอมาผสมกันผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมันก็อาจจะเกิดอะไรที่ออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ ที่มันแตกต่างจากที่มีอยู่ในสังคม
ที่มันแตกต่าง ใช่ครับ
มันอาจจะไม่ได้เป็นแจ๊สแท้ก็นะแต่
ใช่โหแล้วยิ่งวันนั้นครับพี่รักหา อย่าว่าแต่นักร้องแจ๊สนักดนตรีนะย้อนไปเมื่อปี 2548 เนี่ยมองไปนี่ก็ไม่ค่อยเจอใคร 47 นะโทษที
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าต้องทำแล้วคือเราอยากหาเพลงอย่างเงี้ยในบ้านเราไม่มีใครทำ
ครับ ครับ
แล้วเผอิญเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจเกี่ยวกับแจ๊สก็งั้นทำเองอะสิ
อืม
คิดก็ได้อะไรก็ได้ทีมงานก็มีอะไรก็มีครับ
อือฮึ ครับ ครับครับ
ผมว่าอย่างส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า ตลาดเพลงบ้านเราเนี่ยมีคนฟังเพลงหลากหลายมากขึ้น
ครับ
หมายถึงว่าคนที่ชอบร็อกชอบเรเก้ชอบสกาชอบอะไรจะ
มันจะมีฐานของมันอยู่
มีฐานของมันอยู่
ครับ
ผมที่ทำเนี่ยเพราะใจชอบและผมเชื่อว่าคนที่ ชอบแจ๊สอยู่บ้างเนี่ยก็คงจะชอบบ้างเพราะว่า มันน้อยมากที่เขา
ครับ
จะซื้อเพลงแจ๊สที่เป็นเพลงไทยอ่ะ
อืมครับ
เพราะนั้น ผมเป็นอัลบั้มหนึ่งที่แบบ
ครับ
น่าจะเป็นเพลงแจ๊สที่เป็นเพลงไทยที่ให้เขาได้มีโอกาสได้ชื่นชมบ้างอะไรรู้จักบ้าง
ครับ ครับ
แต่ทำเราพอเราตั้งใจทำคาดหวังว่าเขาจะบริโภคมากน้อยแค่ไหนและชื่นชอบมากน้อยเราไม่รู้
อืม ครับ
ครับผม
คือเสริมพี่ปั่นนิดนึงนะครับคือผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยคนไทยเนี่ยถูก สื่อในกลุ่มเพลงที่จำกัดนะครับถูกให้เสพนะครับจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าลองเปิดใจลองดูภาพกว้างจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าคนได้ในวงกว้างได้สัมผัสถึงแจ๊สจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า ต้องชอบกันอีกเยอะผมว่าแจ๊สเป็นดนตรีที่ มีเสน่ห์ มีมนต์อะไรบางอย่างที่ฟังแล้วถ้าใครมีใจที่อยากจะชอบไปทางนี้นะครับผมว่าน่าสนใจฉะนั้นเราก็เลยพยายามแบบว่าสื่อสารกับคนวงกว้างเข้ามาก่อนพอเขาถึงจุดหนึ่งที่เขาเริ่ม
ครับ อืม
อินกับมันแล้วเขาก็จะไปหาเสพวงการก็จะเริ่มกว้างขึ้นในความคิดผมนะครับ
แต่ทุกวันนี้ผมว่า น้องๆเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นนักดนตรีหลายคนก็เรียนแจ๊สนะ
ครับ
ครับ
ใน <coughs> ช่วงนี้ก็อยู่มหาลัยที่เขาเรียนในสถาบันการศึกษาเขาก็เรียน
ในสถาบันการศึกษา ครับ
สาขาแจ๊สไปเลย
อืมครับ
หลายคน
ครับ
เขาชอบดนตรีแจ๊สผมมีความรู้สึกว่าเขาอย่างนั้น
ครับ
แต่เขาจะชอบไอ้ผลงานเราหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่
อืม
ไม่รู้นะฮะเพราะว่า
ครับ
พอต่างเขาแจ๊สเนี่ยถามจริงๆเนี่ย เพลงไทยบ้านเราเนี่ย
ครับ
ที่แบบเป็นเพลงป๊อปบางเพลงเนี่ยก็มีกลิ่นแจ๊สอยู่บ้างแต่คือป๊อปแจ๊ส
ครับ ครับ
ครับ
ฮะ เพราะว่าผมว่าแจ๊สเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เริ่มกว้างขึ้น
ครับ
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 จริงๆเราไม่ได้หยุด
ขนาด
<coughs> เราอยากให้มันเป็นผลงานที่ อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยคิดมาตั้งแต่ปี 47 แล้วก็เชื่อมั่นว่าโจ้ทำได้แล้วก็รอฝันว่าวันหนึ่งจะมีความพร้อมที่จะมีอะไรที่มันลงตัววันนี้มันลงตัวแล้วที่มีพี่ปั่นซึ่งอาจจะใช้ชื่อเสียงของพี่ปั่นเนี่ยเป็นตัวที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆอย่างพี่ปั่นบอกว่าเด็กเรียนแจ๊สเขาก็อยากมีอัลบั้มแจ๊สออกมาแต่มันไม่มีใครเป็นแบบอย่างออกมาแล้วจะอยู่ไหมเราก็นี่แหละอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
ครับครับ ครับ ฟังดูเหมือนยังเป็นผู้นำขบวน
โอ้
หัวหมูทะลวงฟัน
แต่เชื่อไหมฮะว่าการที่ผมร้องเนี่ยผมจะบอกว่าผมร้องผมก็ยังร้องในแนวผมสไตล์ผมอยู่นะครับ
ครับ
แต่ร้องให้ไปตามครรลองของเพลงแล้วกัน
ครับอืม
คือ
ถ้าผมร้องเพลงจังหวะเรเก้ผมก็ร้องไปตามครรลองของเรเก้
ต้อง ใช่ ครับ
โจ้ทำแจ๊สมาผมก็ร้องแบบสไตล์ปั่นเนี่ยแต่ว่า
ครับ ครับ
ตามครรลองของแจ๊ส
ครับ
เป็นอย่างนั้นมาไม่ใช่ผมเปลี่ยนการร้องตัวเองเป็นแบบแจ๊สเลยมันก็ไม่ใช่ครับ
ครับ สนุกสนานและเข้มข้นมากเลยครับคุยกันวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในภาคที่2นะครับ
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับจริงๆเรื่องราวของอัลบั้มใหม่ของคุณไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วยังมีอะไรที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเพลงเก่าเพลงใหม่และก็วัตถุดิบที่น่าสนใจอื่นๆนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับพวกเขาต่อครับ
ขอแจ๊สด้วยคนร้องแจ๊สด้วยคนต้อนรับผมอีกคนร้องแจ๊สสักคนได้ไหม อยากบอกกับเธอว่ายังรักเธอที่สุด ให้รู้ว่าฉันไม่เคยเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่านานเพียงใด ดวงใจดวงนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ยังคงรักเธอ เสมอ
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับจุดประกาย Variety นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินที่มีเพลงมากมายอยู่ในความทรงจำของมิตรรักนักเพลงนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงอีกก้าวหนึ่งนะครับกับทีมงานของเขาคุยกันต่อครับพี่ปั่นครับ
อยากบอก
ครับผมได้ครับ
ครับก็ในนี้มีหลายเพลงที่เป็นเพลงเก่านะครับเพลงของพี่ปั่นเองส่วนหนึ่งนะครับแต่เพลงที่เก่าไปก่อนนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเดินทางเข้ามาอยู่ในอัลบั้มได้อย่างไรนั่นคือเพลงจงรักของครูจงรักจันทนาครับ
ครับ ผมเป็นคนคิดอีกอะฮะว่าอยากจะมี
ฮะ
เพราะว่า แหมพูดไปก็เหมือนเลียนแบบคนอื่น
ครับ
เลียนแบบฝรั่ง ซึ่ง Rod Stewart ก็เอาเพล
เราเจอกันแล้ว
งโน่น เสร็จเอาร้องเพลงคนนี้ มันหลายคนที่ร้องเพลงแจ๊สก็จะเอาเพลงเขาเรียก
อมตะ
อมตะหรือ Unforgettable Song
ครับ
มาร้อง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า เพลงอะไรนะน่าจะแบบ
ครับ
ไปนึกถึงว่าเวลาเราไปงานพวกจะเกษียณพวกหัวหน้ากองพวกหัวหน้างานเขาพวกตำรวจเขาจะชอบร้องเพลงพวกเนี้ยกัน
อืม
เพลงนี้ดีที่สุดก็คือออกมาเป็นจงรักอะฮะ
ครับ
ผมเป็นคนเลือกเอง
ครับ
แต่ก็โจ้ก็ไปดันด้นขอซื้อลิขสิทธิ์
ครับ
ครับ
มันตรงคอนเซปต์ผมด้วยผมมองว่า
อืม
<coughs> ทุกครั้งถ้ามีโอกาสทำอัลบั้มใหม่ๆในสไตล์ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยอยากจะหยิบยกเพลงเก่าของครูเพลงมาให้คนรุ่นหลังได้รู้จักก็ตรงคอนเซปต์กันพอดี
ครับ คือมันจะเกี่ยวข้องกับบรรยากาศลิขสิทธิ์บ้านเราเวลานี้ <laughs> การที่จะเอาเพลงมาใช้นี่มันเป็นเรื่องยากการที่
แต่ก็เหนื่อยครับเหนื่อยในการที่จะ
จะส่งเสริมให้ใช้กันทั่วหลายนะ
ฮะตาม
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
ครับ ครับครับ
แต่จริงๆมี choice เยอะนะฮะกว่าจะมาเป็นจงแต่จงรักนี่ง่ายสุดแล้วก็เหมาะสุด
อืม ครับ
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 แล้วก็อย่างที่บอกแต่ก็ ถ้าลองฟังดูแล้วก็จะรู้ว่าผมก็ร้องแบบสไตล์ปั่นอ่ะก็จะมี
ครับ
ดิดดิ้นไปนู่นนี่นั่นอะไรบ้าง
มีเหยียบตะปูด้วยมีอะไรด้วยฮะ
โอ้อะโอ้อีอะไรก็ว่าไป
มีภาษาอังกฤษ
โดยส่วนตัวนี้งานเพลงเนี่ยอันไหนยากสุดครับ
อย่างเพลงช้าเนี่ยจะง่าย
ครับ
คืออย่างเพลงเอาถ้าพูดไปพูดไปพูดมาไอเพลงที่แก้4
ครับ
ครั้งอะยากเพราะว่ามันจังหวะมันเข้ายาก
ครับ
เพราะทำจังหวะแบบ
รักนิรันดร์
แล้วนิรันดร์ยาก
รักนิรันดร์นะครับ
เป็นครับ
ครับ
เป็นหน้าตาใหม่
ร้องยาก
เป็นหน้าตามใหม่
ใช้แบบหน้าตาใหม่
เป็นหน้าตาใหม่
เดากันไม่ถูกแน่ฮะ
ครับ
ฮะ
ครับ
คือผมร้องนี่ก็
แต่รักนิรันดร์จะไม่ได้อยู่ในซีดีใช่ไหมครับ
รักนิรันดร์จะอยู่ในไวนิลเท่านั้น
ไม่อยู่ครับ
อยู่ในไวนิลด้วยครับก็เพราะฉะนั้นใครอยากจะฟังเพลงนี้ต้องไปซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงกลับมาก่อนนะมันก็ต้องไปปัดฝุ่น
ครับ เพลงอย่างเพลงอื่นๆเนี่ย พอโจ้ร้องมาเป็น demo ให้ผมหัดร้องโอ้บางเพลงเรานึกว่าเราร้องไม่ได้พอไปเข้าห้องอัดมันก็ apply ร้องเข้าไปได้เพราะว่า ผมไม่ได้ถือที่ demo มาเป็นหลักในการที่จะต้องตามฮะเพราะผมก็จะร้องเหมือนผม
ครับ
ครับ
นั่นคือวิธีที่ผมชื่นชมชื่นชอบพี่ปั่นมากนะ
ครับ
คือเพราะแจ๊สมันต้องอย่างเงี้ยคือถ้าคือเราร้อง guide melody ตามที่มันควรจะเป็นใช่ไหมฮะแต่ว่าพอถึงการตีความเนี่ยพี่ปั่นเอาไปใส่ความเป็นตัวเองแล้วก็ออกมาให้มันเข้ากับเพลง
บางทีป๊อกอาจจะเขียนเนื้อยาวผมก็ตัดสั้นอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ความหมายเดียวกันนะก็เป็นวิธีที่ผมคิดว่า
ครับ
อันนี้ที่คิดไม่ใช่นั่นอะไรนะเอาตัวง่ายไว้ก่อน <laughs> เอาตัวเองง่ายไว้ก่อนเท่านั้นเองครับ
ครับจริงๆเข้าใจว่าบรรยากาศการทำงานมันคงจะรื่นรมย์มากเลยมั้งครับหรือว่ามีความตึงเครียดมีอะไรพอจะเล่าให้ฟังบ้างไหมครับที่ถือว่าเป็นความ
ครับ
แบบประทับใจไม่รู้ลืมเลย
เครียดก็ ส่วนใหญ่มาจากผมเชื่อว่าผมบางวันไม่พร้อม
ครับ
เหนื่อยมาเรามาทำงาน
คิวทองด้วยนะครับงานเยอะอะไรเยอะ
อะไรประเภทนั้นนะฮะแล้วก็
ครับ
มาเหมือนตัวไม่พร้อมแล้วก็แบบนี้ป๊อกก็บอกพี่พันธ์หยุดก็ได้วันนี้ไม่ต้องร้องกลับไปก่อนดีกว่า ไอ้เราก็แบบเขาบางวันจะขอสัก2 เพลง <laughs> เราก็อาจจะได้เพลงหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วอีกวันก็มาร้องใหม่
ครับ ครับ
ถ้าผมคิดว่าถ้ารู้สึกอึดอัดก็อาจจะอึดอัดจากผมอ่ะ
ครับ
มีอึดอัดแล้วมั้งวะเอาพูดเลยดิ
ไม่ฮะ
เอาเลยตอนนี้เลยครับ
มันเป็นเรื่องปกติ
เวทีตอนนี้เลย
เป็นเรื่องปกติของการทำงานอยู่แล้วเ
การทำงานนะ
ฮะ
พียงแต่ว่าอันนี้พิเศษขึ้นมานิดนึงว่ามันเราเกรงผมกับโจ้เกรงเพราะว่าพี่ปั่นร้องเพลงรักและเป็นเพลงฮิตแล้วคนก็จะเชื่อแบบนี้
ครับ
ครับ
มัน success แน่แต่พอมาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ฉะนั้นสิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดเลยคือพี่ปั่นต้องชอบก่อน
ครับ ครับ
ชอบทั้งบรรยากาศทั้งความพร้อมร่างกายฉะนั้นมีบางวันที่คาดหวังว่าต้องอัด2เพลงแต่ไม่ได้สักเพลงคือพี่ปั่นร้องได้แต่มันไม่ดีเนี่ยพี่ปั่นก็จะบอกตัวเองเลยว่าเอ้ย
ไม่ได้
เอาใหม่
ฮะ
งั้นก็ไปอัดข้างหน้าแล้วก็เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ครับ
ครั้งหน้าก็มาอัดกันใหม่
ฮะ
เวลานี่เป็นส่วนหนึ่งทำให้เวลามันนาน
ครับ
ครับ
ในแง่ของ production นี่ป๊อกคาดหวังมากน้อยแค่ไหนกับเสียงตอบรับจากผู้ฟังครับ ไม่ถามศิลปินโดยตรงถาม co-producer
ผมจริงๆผมทำงานแต่ละชุดเนี่ย
ฮะ
ผมมีความมั่นใจ นะครับที่ผ่านๆมานี่มันทำให้เรามั่นใจว่า เซนส์ของเรามันถูกอ่ะคือแบบนี้แหละมันจะใช่แต่ถ้า
ครับ ครับ
เรื่องยอดจำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญไปกว่าว่าผมได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น
ครับ อือฮึ
ในแผงเทปแผงซีดีในวงการเพลงให้มันกว้างขึ้น มันเป็นแรงบันดาลใจให้คนได้ทุกวันนี้ตอนนี้มีคนมาซื้อเพราะว่าอยากจะเป็นแบบนี้ละอยากจะทำมันจุดประกายมันเป็นหัวหอกทะลวงว่าทำมาเถอะมันมีเพื่อนแล้วนะไม่เหงาละ
ครับ อืมครับ
ดูดิศิลปินอย่างพี่ปั่นอายุ40นิดๆเนี่ยยังทำแล้วอะฮะ
ขอบคุณครับ
ฉะนั้น
ขอบคุณครับ
เด็กๆที่แบบเพิ่งจบเรียนไม่โดนเรียนม.รังสิตเรียนแจ๊สเขาอยากมีอัลบั้มแต่เขาไม่กล้า
อืมครับ
ฉะนั้นมาเถอะโอ้โหขนาด
ครับ
รุ่นใหญ่ๆพี่ปั่นยังทำเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ในคำนิยามของพี่ปั่นนะครับแจ๊สมันคืออะไรครับมันต่างจากเพลงป๊อปหรือเพลงในสไตล์อื่นๆที่พี่ปั่นเคยร้องมาหรือลาตินอย่างไรบ้าง
คือ ผมว่า คือผมไม่รู้ความหมายของคำว่าแจ๊สแต่ผมมีความรู้สึกว่าดนตรีแจ๊สเนี่ยมันเป็นการทำอะไรที่แบบเล่นดนตรีเนี่ยแบบอิสระมาก อิสระนี่ มาเครื่องดนตรีการตีกลองปุ๊บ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 เดี๋ยวจะไปตีอีกอย่างนึง
ครับ
เป่าแซกก็แบบสังเกตไหมฮะว่ามันบางทีเราฟังไปเหมือนการร้องเหมือนกันร้องไม่ได้เป็นแบบเป็นบล็อกแบบของเหมือน
ครับ
ได้เป็น
เพลงป๊อป
ครับ
ครับ
ฮะจะร้องยังไงก็ได้ จะหยุดจะไม่ร้องนี้จะเป็นเสียงมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรก็ได้ ผมคือเป็นการฟรี
ครับ
ใน ที่จะทำท่วงทำนองของดนตรี
ครับ
ผมตีความหมายเป็นเพลงแจ๊สอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ครับครับต้องกลับไปที่การสานฝันให้เป็นจริงด้วยการที่มีนักดนตรีฝีมือดีตอนนี้คนไทยก็ถือว่าก้าวหน้าและมาตรฐานพอสมควรแล้วนะครับ
โอ้มากครับมาก
ครับเป็นไงบ้างครับกับทีมที่มาร่วมงานด้วยฮะ
ครับ
อาจารย์เด่นใครต่อใคร
ครับดีใจมากครับได้เชิญอาจารย์เด่น
ครับ เด่นอยู่ประเสริฐ
อยู่ประเสริฐมาร่วมเล่นในชุดนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มือดับเบิลเบสคือคุณติวนะครับเป็นคน
ครับ
รุ่นใหม่หน่อยนะครับ
ครับ
เป็นมาเล่นดับเบิลเบสแล้วก็ที่ใหม่กว่านั้นใหม่มากๆเป็นฐานะเป็นนักศึกษาเลยก็คือคุณเก่งฉกาจนะน้องเก่งฉกาจซึ่งเล่นเปียโนได้ถูกใจมากคือผมดีใจจริงๆนะที่แบบเห็นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่น้องเก่งนะที่แบบ
ครับ ครับ
เก่งเพิ่งได้รางวัลใช่ไหม
เล่นแจ๊สกันโอ้โห
ได้รางวัลอะไรสักอย่าง
เก่งมากแจ๊ส Competition ครั้งที่ 6 ครับ
ใช่ครับได้จาก TIJC ครับครั้งล่าสุดครับก็ถือว่าเป็นการ1
อ๋อ
3ท่านนี้แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มใหญ่ๆที่มาทำให้
อ่า ใช่ครับ
งานนี้บรรลุฝันและกลายเป็นจริงขึ้นมาครับ
นักดนตรีน่าจะ10 กว่าคน
10 กว่าคนได้
โอ้มีอีกหลายท่านครับ
โก้แซกแมนพี่ปิ
มีหลายท่าน
อืมครับ
โก้คุณแอด
แต่ใน part ที่เราบันทึกเสียง live studio พร้อมกันที่รังสิตเนี่ยจะมีแค่
ครับ
4 ท่านนี้เบื้องต้น
ครับ
เหมือนภาค
นะครับ
rhythm
ภาค Rhythm Section ส่วนท่านอื่นเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะติดเงื่อนไขทางเวลาอย่าง
อะไร
ครับ
คุณโก้อย่างเงี้ยนะครับก็การที่จะบริหารเวลาทุกคนแล้วก็ห้องอัดให้มาพร้อมกันเนี่ยโหมันยากอยู่ใช่ครับ
ครับ ครับ ครับมาถึงตอนนี้หลายๆคนคงอยากจะนอกจากได้ฟังอัลบั้มแล้วอาจจะอยากจะเห็นพี่ปั่นร้องสดด้วยนะครับ
ก็เลยต้องมาเติมที
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันนะครับด้วยเพลงสักเพลงหนึ่งผมเห็นกีตาร์อยู่ข้างหลังคุณโจ้นะครับ
อ๋อได้ครับ
ดีไหมครับก็
เอาเดี๋ยวอย่างนี้ร้องเพลงซึ่งคิดว่าหลายคนรู้จักดีกว่านะ
ครับ
ถ้าร้องเพลงคนไม่รู้จักอาจจะแบบเอ๊ะพี่ปั่นทำอะไรก็ไม่รู้
ผมตั้งท่าฟัง
ป๊อกทำไงดีป๊อกเอา percussion ไหมฮะ
ผมเป็นผู้ฟังกับเป็นเพื่อนพี่
โอเคงั้น
เอ๊ะนี่ผมตื่นเต้นแล้วนั่นน่ะ
<laughs> ครับ
อาจจะเอาเลยป่ะครับเนี่ย
ครับเอาเลยครับเราจะทิ้งท้ายไว้กับเพลงเพลงนี้นะครับเพลงอะไรครับพี่ปั่นครับ
จงรักครับจงรัก
ครับ
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียวเดียวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากแค่ไหน กำหนดว่าได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียงถามว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉัน หมดโลก ลมหายใจ Baby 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 oh oh. เอา อย่าเพียงถามว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉัน หมดโลก